ผมเป็นคนจับมาไว้เองนะครับ
ถ้าจับก็ต้องมีบันทึกตรงประจำวันตา
ผมผมรายงานเรียบร้อย
ตีตอ ถ้าถ้าพี่จับมามันก็ต้องทางนี้ก็ต้องลงลงแจ้งความดำเนินคดีใช่ไหมถูกไหม
ครับ ครับ
อ่าถ้าพี่จับมาแล้วหลักฐานพี่มีไหมที่พี่ลงประจำวัน
ผมรายงานนายผมเรียบร้อย
รายงานโทรศัพท์
รายงานดังบันทึกดังข่าวดังอะไรเรียบร้อย
อ่า
อย่างอื่นมีไม่มีไม่รู้ผมรายงานไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่า ไม่ไม่เราขอได้ไหมนั้นอ่ะ ไอ้ที่ ไอเนี้ยเกาะชุดนี้ด้วย อันนี้มีไหม นี่มีบันทึกไหม
อันนี้ครับผมเพิ่งทำไปเพราะเจ้าของที่มันไม่มา
พวกนี้ไม่ได้พูดเลยว่าไม้กองนี้มาจากทหารยึดมาไม่ได้พูด
เออแล้วแล้วพวกนี้พูดไหมว่าไม้นี่เป็นไม้อะไร
อ่าไม่ได้พูดคือมันมัน
พี่พี่ไม่ได้ถามหรอ
มัน มันจนด้วยมันจนด้วยหลักฐานไงคือมันมีการขายมีการขนกลางคืนน่ะ มันจะบอกบอกว่าไม้นี่เป็นไม้ของกลางเนี่ยอ่ามันคือพวกนี้มันรู้ระเบียบของกฎหมายอยู่แล้วมันจะมาอ้างว่าไม้เนี่ยจะไปทำบันทึกกลางคืนหรือว่าแล้วมันมาทำขนกลางคืนเนี่ย
ในหน่วยงาน
แล้วมันหนีเนี่ยหนีทำไมเพราะว่าพวกนี้มันจนด้วยหลักฐานอยู่แล้วมันก็เลยไม่พูดแต่ทหารคนนี้ออกมาพูด
ผมเป็นคนจับมาไว้เองนะครับ ครับผม
ที่จะทำเป็นไม้ยึดตรวจทำบัญชี
ครับ ครับผมเนี่ย
แต่เมื่อคืนเนี่ยขายกันแสนสาม ถ้าจับก็ต้องมีบันทึกตรงประจำวันตา
ผมผมรายงานเรียบร้อย
ตีตอ
ครับผม
ที่จะทำเป็นไม้ยึดตรวจทำบัญชี
ครับ ครับผมเนี่ย
แต่เมื่อคืนเนี่ยขายกันแสนสาม
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.